มีก้นแต่มีแต่คนบังคับบอกว่าให้ตัวเองมีก้นหน่อยจะสมบูรณ์แบบจะ perfect กว่านี้คือเราไม่ได้ออกประเด็นคือพอแบบตูดตูดก็แบนเลยพอลดความอ้วน
อ่า ใช่ ลดน้ำหนักเนี่ยมันลงยากแต่ถ้าได้สูตรเดียแบบหนุ่งเนี้ยมัน่จะลงง่าย
เอาขอตรงนี้ก็ได้ ใช ขอชงนิดนึงค่ะคุณพี่ได้เลย กินวันละซองก็ได้เมื่อก่อนไม่ค่อยมีตังค์ก็กินได้แค่วันละซองนี่แหละ
จริง
บางคนบอกว่าหนูมีตังค์ไม่เยอะด้วยพี่หนูจะผอมแบบพี่ได้ไหม
เอางี้หนูหนิง เปิดสูตรงบน้อยอยากลองอยากผอม
ได้เลยแม่
เอาสูตรตังน้อยแต่อยากลดอ่ะหนูหนิง
ตังค์น้อยแต่อยากลดได้
ใช่
จุดเริ่มต้นของลุงหนิงเหมือนกัน
ตังน้อยแต่อยากลด อยากลดอยากกระชับแต่ตังน้อยอยากผอมอยากลอง
ใช่ กินได้ทั้งวันใจไม่สั่น
ใช่
ไม่ผิวอ่าไม่ปากแห้งไม่กระหายน้ำ กินง่ายมากๆหนูกินแค่นี้เลย
วันหนึ่งนะหนุ่งหนิงอดอาหารไหม
ไม่อดหนูกินข้าวครบสามมื้อ
กินข้าวครบสามมื้อทุกเวลา
ใช่ ทุกเวลากินข้าวครบสามมื้อเลย
พี่ทำยำเปรี้ยวๆให้กิน
แล้วตัวเองก็กินเปรี้ยวเปรี้ยว
และหนุ่งหนิงก็ไม่เคยอดอาหารนี่คือเรื่องจริงเพราะหนุ่งหนิงกินข้าวที่สนามบินวันนี้
ไม่อดไม่อด กินข้าวตลอด
นี่
อุ๊ย เหมือนเขาเจออะไรตรงนี้เขาก็หยิบใส่หยิบใส่อ่ะ
อืมแต่น่ากิน แต่ว่าจะกินได้กี่คำ เปิดร้านยำ
เขาบอกสุดยอดเกินไปไหมคะทำได้จริงเหรอเปิดคลิปให้เขาดูทั้งยี่สิบคลิปลูกไป
ได้ คุณแม่ คือใครๆเขาก็เห็นเขาก็ไม่เชื่อเพราะว่าคนหนักเป็นร้อยอะไรมันจะมาแบบไม่ย้วยไม่ย้อยแบบนี้คือเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากแล้วคนก็บอกว่าผ่าตัดหน้าหนังหน้าท้องบ่อยมากบางทีก็ใส่บิกินี่โชว์ไปเลยให้เห็นขอบไปเลยว่าเราไม่เคยแม้กระทั่งผ่าตัด
อ่า อ่า อ่า
เราไม่เคยผ่าตัดกระเพาะเราก็โชว์ไปเลยมันจะไม่มีไม่มีแผล
เฮ้ยแต่ตรงนี้ แต่คนจะลดเยอะอย่างเงี้ยต้องต้องตัดกระเพาะ
ถูก
ต้องอดข้าว
อันนี้เป็นสิ่งที่โดนตัดสินเยอะมากเวลาทำคลิปทำอะไร
เอาเอาผมเปิดให้เขาดูสัดส่วนเลย
ได้เป็นสิ่งที่โดนตัดสินเยอะมากว่า ผ่าตัดแน่นอนหรือว่าอ่ะ นมใหญ่ใช่
โอ้โห เฮ้ยแต่ว่าชัดเลยหนูโอ้ยหนิง
นี่
จากงูเหี่ยวอ่ะ
งูงูงูอะไรนะ
งูหลาม
เอออันนี้
อันนี้ไม่มีเสื้อผ้าใส่เหลือไงคะ
ไม่มีเสื้อผ้ากำลังปั๊มนมลูกอยู่คนปั๊มนมลูกจะทราบดีคือเสื้อผ้ามันจะเลอะ
อ่ะและล่าสุดน้องเจนนี่
ใช่เจนนี่
เดี๋ยวเจอกับน้องเจนนี่วันที่สิบสองนี้ครบรอบแต่งงานน้องเจนนี่ใช่เดี๋ยวจะพาไปน้องเจนนี่ลงไปแล้วยี่สิบกิโลตอนนี้
จริงเหรอ ใช่ไหม
ใช่
เราไปงานแต่งงานเขามาด้วยเราจะไปครบรอบอีก
ใช่เรายังไปครบรอบแต่งงานเขา น้องเจนนี่อ่ะจานให้หน่อย น้องเจนนี่ลงไปตอนเนี้ย ยี่สิบกิโลแล้ว
อืม แล้วเขาจะได้ครบรอบแต่งงานแบบสวยๆเลยนะเออ
ใช่แล้วเขาเพิ่งคลอดได้ไม่ห้าเดือนอ่ะ
ใช่
ห้าเดือนลงไปยี่สิบกิโลอ่ะ
ยังมีคนสนใจอีกมากมาย งบน้อยค่ะ
สนใจค่ะงบน้อยงบน้อยอยากลอง
เออแสดงว่ามีคนแบบ มีชีวิตแบบหนุ่งหนิงมาเมื่อก่อน ตังไม่ค่อยมีแต่ฉันจะอยากผอมนะจ๊ะเธอคะเธอขา
เอางี้ ถ้างบน้อยแต่จะให้โปรตีนซื้อหนึ่งเดือนแถมโปรตีนหนึ่งเดือน
โอ้
แล้วเมื่อกี้ไม่ได้เปิดโปรนี้ด้วย เอาคนงบน้อยนะซื้อโปรตีนหนึ่งเดือนได้โปรตีนฟรีอีกหนึ่งเดือนพี่จ่ายหนึ่งเดือนตั้งให้พี่ฟรีหนึ่งเดือน
โอ้โห
แล้วโปรนี้เมื่อกี้ก็ไม่ได้เปิด เมื่อสักครู่ไม่ได้เปิดโปรนี้เพราะว่าไม่คุ้ม
ไม่คุ้มคือแบบได้กำไรน้อยด้วย
ใช่ เดี๋ยวว่าได้กำไรเลยค่าส่งก็ไม่พอค่าส่งสองร้อยกว่าบาท อ่ะ หนุ่งหนิงไปหยิบให้ลูกค้า
ได้ค่ะ
เฉพาะ แปดพันแปดร้อย ท่าน เฉพาะ แปดพันแปดร้อย ท่าน ยังแซ่บไม่พอเดี๋ยวเราใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปอีก
หนึ่งเดือนแถมหนึ่งเดือน
เฉพาะแปดพันแปดร้อยท่าน
เอาสิเอากับเขา
ที่ได้ซื้อโปรตีนหนึ่งเดือนแถมหนึ่งเดือน เอาใครทักไปคือโจรค่ะ อย่าโลภนะคะอย่าโลภค่ะอย่าโลภมากค่ะลาภมันหายค่ะ
บางทีจนขี้เกียจตอบ มีปลอมทัก
เออ ให้เขาให้เขาโดนหลอกบ้างแม่บางทีเขาโดนหลอกปุ๊บสติเขามาแม่ งบน้อยต้องได้อย่างนี้ให้ซื้อหนึ่งเดือนโปรตีนเราหนึ่งกล่องมีอย. จี เอ็ม พี ฮาลาลเป็นโปรตีนจากพืชหนึ่งซองสามสิบกรัมหนึ่งซองหนึ่งร้อยสิบแคล